ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับ พอดีนะครับ จักรยานไฟฟ้าผมครับที่มีนะครับมันชาร์จแล้วมัน ปรากฏว่า ตัวตัวชาร์จตัวนี้นะครับไม่ตัดนะครับ มันจะขึ้น เป็นสีแดงตลอดมันจะชาร์จตลอดครับทำให้ แบตเตอรี่ภายในตัวนี้นะครับบวมนะครับปูดดันขึ้นมาเลยนะครับบวมนะครับ ถ้าไม่ทำการแก้ไขก็แบตเตอรี่คงจะ หมดอายุลงนะครับทีนี้ผมก็ได้แก้ปัญหาโดยการสั่งบอร์ดตัวนี้มาครับ บอร์ดตัวนี้ครับเป็นบอร์ด ควบคุมการชาร์จนะครับต่ำตัดนะครับ ต่ำต่อสูงตัดนะครับตามที่เรา โปรแกรมค่าโวลต์มันไว้นะครับ แบตเตอรี่พวกนี้จะใช้ทั้งหมดสี่ก้อนก็สี่สิบแปดโวลต์นะครับก้อนละสิบสองโวลต์รวมกันเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับ หม้อชาร์จของมันก็จะเป็นตัวนี้ครับชาร์จที่ประมาณห้าสิบโวลต์นะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟไฟออกไปชาร์จประมาณห้าสิบโวลต์นะครับอันนี้ผมวัดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการดัดแปลงนะครับว่า เราจะทำตัวนี้ให้มัน อพอพอแบตเตอรี่ ในรถไฟฟ้าเราเต็มตัวนี้ต้องต้องตัดนะครับไม่งั้นแบตบวมนะครับบวมนะครับ ก่อนที่เราจะเสียตังค์ซื้อแบตนะครับ เอามาทำการแก้ไขโดยใช้บอร์ดตัวนี้ช่วยนะครับ บอร์ดตัวนี้สั่งจาก Lazada นะครับสองร้อยกว่าบาทนะครับ การต่อไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ มีไฟ ไฟที่ชาร์จเข้าแล้วก็ไฟไปแบตแค่นั้นเองนะครับ เอาทีนี้เรามาดู ขั้ว อันนี้ผมเสียบไฟไว้ครับไอ้หม้อแปลงชาร์จสำหรับ จักรยานไฟฟ้านะครับของผมนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้ว ของการชาร์จนะครับขั้ว ขั้วชาร์จจะเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้ผมตัดออกแล้วนะครับเพราะว่าจะดัดแปลงนะครับจะเสียบตรงนี้นะครับ จะเสียบอย่างนี้ครับการ การชาร์จของจักรยานไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ มาที่ ตัวนี้ผมตัดแล้วเดียวครับตัดเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับตัดเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ พอเราตัดเสร็จนะครับ ตัวนี้ไฟจะไม่ยังไม่ออกมานะครับเพราะว่ามันมันถูกตัดไว้เพราะว่า มันเสมือนว่าเราไม่ได้เสียบชาร์จนะครับ ตัวนี้เราต้องวัดขั้วไฟให้ได้นะครับว่าตัวไหนเป็นบวกเป็นลบนะครับ ตัวนี้ถ้ามีมิเตอร์นะครับวัดดูครับ เพราะว่าเราต้องเอาขั้วตัวนี้นะครับเข้า เข้าตัวนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบให้มันถูกนะครับถ้าเราไม่วัดขั้วไฟ เราก็จะทำให้บอร์ดนี้เสียหายได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้คือตัด คือตัดเอาไฟที่จะชาร์จ รถไฟฟ้านะครับ จากการที่เราชาร์จตรงๆเลย ในวงจรตัวนี้มันอาจจะมีปัญหาเสียได้นะครับ เราก็เอามาผ่านตัวควบคุมตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวต่ำตัด ต่ำต่อ สูงตัดนะครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยครับ ให้ไม่การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ โอเคครับ ในการต่อนะครับ <coughs> อันนี้นะครับเป็นสายสายคอมพิวเตอร์เก่านะครับ เราเราใช้สายคอมพิวเตอร์เก่านะครับนะครับ มาตัดด้านหนึ่งออก ตัวนี้เราจะไปเสียบ เราจะไปเสียบที่จักรยานเรานะครับ เป็นเป็นขั้วเดียวกันที่เราตัดออกนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่า ไฟจาก แบตเตอรี่ในจักรยานไฟฟ้าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ เราต้องทำการวัดตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ทำการเอาตัวนี้ไปเสียบจักรยานไฟฟ้า แล้วก็มาวัด ปลายตัวนี้นะครับ ว่าตัวไหนเป็นบวกเป็นลบ เพราะว่าเราจะเอาเข้าให้ถูกขั้วแบตเตอรี่นะครับ นะครับ ตามนี้ครับ อันนี้ผมขอข้ามการวัดไปนะครับ ผมจะ อันนี้ผมวัดแล้วไงครับ ผมวัดแล้ว ขั้วตัวนี้ผมวัดแล้วนะครับ ขั้วตัวนี้ผมวัดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นบวกไม่เป็นลบนะครับ ต่อให้ถูกนะครับ แบตเตอรี่นะครับ บวกลบนะครับ บวกด้านนี้นะครับ ลบด้านนี้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะใช้สายตัวนี้นะครับ ไปเสียบที่จักรยานไฟฟ้าของเรานะครับ โอเคครับ พอเสียบมานะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ ไฟตัวนี้จะขึ้นเป็นแรง อ่าเป็นแรงดันไฟจากแบตเตอรี่จักรยานไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มันจะคือผมชาร์จเต็มแล้วมันก็ประมาณห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ประมาณห้าสิบโวลต์นะครับ อันนี้คือไฟมันเต็มนะครับ ไฟมันเต็มแล้ว โอเคนะครับ อ่าทีนี้เรามาตั้งค่าก่อนนะครับ มาตั้งค่า ตั้งค่าต่ำต่ำตัดนะครับ ต่ำชาร์จสูงตัดนะครับโอเคมันจะมีสวิตช์อยู่สองด้านนะครับ โอเคถ้าเรากดอันนี้ครั้งหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่ ห้าสิบนะครับอันนี้ผมตั้งไว้คือให้มันตัดที่ ห้าสิบโวลต์นะครับ แบตเตอรี่สี่สิบแปดโวลต์ชาร์จไปสักห้าสิบโวลต์นะครับ โอเคเรามากดด้านนี้ครับ ด้านนี้ ผมตั้งไว้สี่สิบสี่นะครับ คือด้านต่ำหมายความว่าถ้าแบตเตอรี่ในในจักรยานไฟฟ้านี่ อ่อนลงประมาณสี่สิบสี่โวลต์นะครับ ให้ ให้ทำการ ต่อนะครับต่อรีเลย์ตัวนี้เข้าไปชาร์จตัวนี้ไฟสถานะคือ คือไม่ชาร์จนะครับ เรามาดูครับ วิธีตั้งสมมติว่าผมจะตั้ง ตั้งที่ ห้าสิบสองนะครับ นะครับตัวนี้ไฟกดให้มันไฟกระพริบนะครับแล้วกด อันนี้ขึ้นนะครับนะครับเอาเอาใหม่ครับกระพริบแล้วเรากดนะครับกดดูครับ นี่ผมผมจะตั้งเท่าไหร่ผมจะผมจะตั้งสมมติผมตั้งห้าสิบสอง สมมตินะครับเราสามารถ ถ้าจักรยานไฟฟ้าให้ให้แนะนำตั้งที่ห้าสิบนะครับโอเคเดี๋ยวผมตั้งห้าสิบ อันนี้จะกดเพิ่มอันนี้จะกดลดนะครับ ผมตั้งไว้ที่ อ่าห้าสิบโวลต์ห้าสิบโวลต์ตัวนี้ แบตเตอรี่ถ้าถึงห้าสิบโวลต์ต้องตัดนะครับ เอาตัวนี้มันเกินมันคือมันมันห้าสิบเอ็ดแล้วครับวัดแบบของจริงนะครับทีนี้เรามาตั้งด้านต่ำ หมายความว่า ถ้าแบตเตอรี่ ต่ำถึงประมาณ สี่สิบ โวลต์หรือว่าสี่สิบห้าโวลต์แล้วแต่เรานะครับเราก็ เฉลี่ยเอานะครับสมมติว่า ตัวนี้ผมตั้งไว้เรากดแช่นะครับกดแช่นะครับกดแช่แล้วก็ปล่อยให้มันกระพริบนะครับ กดขึ้นลงนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับอันนี้ลงนะครับ สมมติว่าผมจะตั้งไว้ที่ สี่สิบ สี่สิบสี่โวลต์แล้วกันครับ อันนี้มันขึ้นนะครับเรากดถอยหลังนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ ถึง เอาสี่สิบ สี่สิบห้าก็ได้ครับอ่ะเกินนะครับเราก็ ขึ้น ตั้งนะครับ สี่สิบห้าโวลต์นะครับให้มันชาร์จนะครับ ถ้าต่ำกว่าสี่สิบห้าโวลต์ให้มันชาร์จนะครับ เลยนะครับ โอเคนี้เราตั้ง ถ้าแบตเตอรี่ สี่สิบห้าโวลต์ ให้ชาร์จถ้าแบตเตอรี่ กดดูก็ได้ครับกดดูด้านนี้ถ้าแบตเตอรี่ห้าสิบโวลต์ให้มันตัดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ สี่ลดลงมาเหลือสี่สิบห้าโวลต์ให้มันให้มันชาร์จครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาต่อไฟ ไฟชาร์จเข้าไปครับนี่หม้อแปลงเดิมมันนะครับ อันนี้เราก็ต้องวัดขั้วด้วยนะครับเราเราตัดมาเราต้องวัดขั้วด้วยอันนี้ผมวัดแล้วนะครับอันนี้คือขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับ ต่อให้ตรงนะครับถ้าไม่ตรงเนี่ย วงจรจะพังได้นะครับ บวกเข้าบวกนะครับลบเข้าลบ ก็จะต่อสายแค่สี่เส้นนะครับต่อให้ถูกขั้วบวกขั้วลบครับอันนี้ขั้วแบตเตอรี่นี่ขั้วบวกขั้วลบ นี่ขั้วจากไฟชาร์จนะครับหม้อแปลงชาร์จขั้วบวกขั้วลบแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับ ทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ รอการใช้งานนะครับพรุ่งนี้ผมจะเอาไปปะอ่าไป ไป ไปใช้ดูนะครับแล้วก็เอาเอาเอามาชาร์จนะครับ ว่ามันจะทำงานไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวผมจะ สาธิตมันก็คงไม่ลงง่ายๆครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตว่า จะสังเกตว่า ย้ายกล่อง อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมต่อ นะครับครบวงจรแล้วนะครับ จะสังเกตว่ายังไม่มีการชาร์จเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ไฟตัวจาก แบตเตอรี่จักรยานไฟฟ้านี่ยังยังเต็มอยู่นะครับ ยังเกินอยู่ด้วยซ้ำไปเพราะผมตั้งไว้แค่ห้าสิบนะครับ แล้วก็เรากดดูตัวนี้ครับ แล้วก็ดูตัวที่เราตั้งว่า กี่โวลต์ ให้มันชาร์จนะครับก็คือผมตั้งไว้สี่สิบห้านะครับคือแบตเตอรี่ต้อง ลดระดับไปถึงสี่สิบห้าโวลต์นะครับ วงจรตัวนี้ถึงจะต่อให้นะครับก็ประมาณนี้ครับหลักการนะครับแต่จักรยานไฟฟ้าควรตั้งไว้เท่ากับผมนี่แหละครับ โอเคครับ อ่าก็คลิปนี้ก็คงน่าจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ